สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากอดีตสุดยอดนักฟุตบอลทีมชาติไทย เจ้าของฉายาปีกซ้ายมหาภัย และก็เป็นแชมป์ในการแข่งขันระดับซีเกม นักกีฬาคนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือเชิดศักดิ์ชัยบุตร ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทย เล่นสนุกเล่นได้นาน ทนทาน มั่นใจ ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เชิดศักดิ์ชัยบุตร ชื่อนี้ต้องบอกว่าเป็นชื่อของสุดยอดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ยุคที่พี่เป็นทีมชาติเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักโดยเฉพาะเป็นเจ้าของฉายาปีกซ้ายมหาภัยด้วย
ครับ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับพี่เชิดศักดิ์ครับ
ครับ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ชัยภูมิครับ
เกิดที่อำเภอ
อำเภอเมือง
อ๋อครับ
ครับ
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้องแปดคน
ตอนที่พี่เริ่มเล่นฟุตบอลยังจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้ จำได้ก็ ปหนึ่งปหนึ่งก็เริ่มเล่นแล้วครับ
ตอนนี้ก็เจ็ดขวบตอนนั้นมีใครเป็นไอดอลในในดวงใจเราไหมตอนสมัยเด็กๆครับ
ครับ เพื่อนพี่ชายผมนักฟุตบอลทีมชาติสามคนไปเตะฟุตบอลที่บ้านที่ชัยภูมิ
ครับ
พอเห็นสามคนทีมชาติไปเล่นปุ๊บเนี่ยอยากเป็นเลย
พอพี่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแล้วแล้วพี่ทำไงอ่ะตอนนั้นอะ
เผอิญทั้งสามคนเนี่ยไปนอนพักที่บ้านผม
ฮะ
ผมก็เลยไปถามเขาว่าถ้าผมอยากจะเป็นทีมชาติเนี่ย ผมจะทำยังไง
นี่เป็นคำถามที่แบบเจาะใจเลยนะฮะ
ครับก็
แล้วพี่เขาว่าไงฮะ
ก็บอกเขาบอกเออให้หัดเดาะบอลให้ได้ร้อยหนึ่ง
ก็คือการคลองบอลด้วยการได้ด้วยการเดาะบอลนะ
จับ ได้ได้การเดาะบอล control ลูกในอากาศเนี่ย
สร้างทักษะ ความคุ้นเคยกับลูกบอล
ครับ ครับแล้วเขาบอกณณเวลานั้นน่ะเขาก็บอกว่าแล้วทุกอย่างมันจะมาเอง
ฮะ แล้วเส้นทางของพี่ไปยังไงอีกอ่ะแล้วเอาแล้วตอนนี้ดอกฟุตบอลเริ่มเก่งแล้วไปไงต่อ
ครับ จบ เข้ามาเรียนกรุงเทพมศสี่มศห้า
ฮะ
เพิ่นได้เข้ามา บ้านพักอาจารย์ที่สถาบันพละ ก็เลยมาได้รู้จักกับนักฟุตบอลทีมชาติ
ครับ
ณรงค์เหมโสกนะนี่เยาวชนถ้วยทอง
ฮะ ครับ
ผมก็ออกมาเล่นกับเขา
ครับ
ไอ้ความที่บ้านมันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ
ฮะ
เราไม่รู้เราไม่รู้สึกว่ามันมันเอ่อเรากำลังได้รับ
อืม
การฝึกที่ถูกต้อง
ครับ
ที่สุดยอดจาก
สุดยอดฝีมือทั้งนั้นเลย
จากสุดยอดฝีมือทั้งนั้นเลย
อ่าครับครับ
คือ เล่นก็เล่นไปอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าไม่ได้คิดจะมาเอาดีทางนี้
อ๋อครับผม
คือคือมาเนี่ยเป้าหมายก็คือการที่ที่บ้านคุณพ่อเป็นทนาย
เป็นฮะ
เป็นนายกเทศมนตรีนักการเมืองเป้าหมายก็คือไปไปทางนั้น
นักการเมืองอ่าครับ
ผมเอ็นทาน พอไม่ติดของนิติจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วเผอิญไอ้ความที่ ไปผูกพันกับ คนพละศึกษา
อ๋อครับ
ก็เลยก็เลยเลือกพละศึกษาเป็นอันดับที่ห้า
ติดพละศึกษาเลย
ติดพละศึกษา พอเข้าไปเรียนปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้คิดไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้อง มามาทำมาทางฟุตบอล ยันยงนะหนองคาย
นักฟุตบอลทีมชาติ
นักฟุตบอลทีมชาติ
ครับ
เขาไปรวบรวมพวกเด็กพละศึกษามาเล่นเยาวชน
ฮะฮะ ครับ
ผมเป็นหนึ่งในนั้น แต่พัดจะผูกผมเป็นดาวซันโวของ ฟุตบอลเยาวชน
นั่นไงก็เพราะพี่ได้ฝึกกับพวกพี่ๆนักกีฬาทีมชาติตอนเย็นๆนี่ไง
ใช่เออ ใช่พอลงไปเล่น คือผมเล่นโดยผมไม่รู้ว่าผมเล่นฟุตบอลเป็นหรือเปล่า
คือธรรมชาติของพี่เลยว่างั้นเถอะ
อ่าพอพอเริ่มพอเริ่มเล่นได้ปุ๊บไอ้ความที่มันอยู่ในสนามกีฬา
ครับ
สิ่งที่นักบอลทีมชาติแต่ละคนมีนี่คืออะไรเวลาที่คน ทางคุณตู่อยู่หน้าสนามตู่สมัยก่อนนะ
ฮะ
เวลาที่นักฟุตบอล แบงก์กรุงเทพนักบอลทหารอากาศนักบอลท่าเรือเขานักบอลราชประชาอะไรพวกนี้
เท่มากเลย
เดินลงมาจากรถเนี่ยโอ้โหคนจะมาลุมล้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เท่มากเลยใช่ใช่ครับครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นอะที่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 ไป โอ้โหนี่วัดศรีสวัสดิ์มาดูใส่เสื้อวอร์มเท่
ครับ
มาถึงผู้สาวๆได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแรงจูงใจ
เย้ แล้วนานขนาดไหนจนกระทั่งพี่จะสามารถก้าวเข้าไปสู่รั้วทีมชาติได้
ปีเดียว
แมตช์อะไรฮะ
เยาวชนเนี่ยครับ
ฮะ
แมตช์เยาวชนแล้วก็ ตอนที่ ทวีพงษ์เสนีวงศ์เรียกผมไปคัดทีมชาติอ่ะผมไม่รู้จักเลยว่าทวีพงษ์นี่คือใคร
อ๋อ
ไปสนามทวีพงษ์ยังไม่รู้จักว่าผมคือใคร
เอาแล้วเขาเรียกได้ยังไง
ก็ ดูดู
ชื่อมันฟ้องว่า
ชื่อชื่อฟ้องดาวซันโวจากเยาวชนที่
ดาวซันโว ครับฮะฮะ
เขาก็เรียกไปทดสอบ
ฮะ
เออ
ฮะต่างคนต่างก็ไม่รู้จักกันเลย
ต่างคนต่างไม่รู้พูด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 ให้ใครฟังขำทั้งคู่อ่ะ
ฮะฮะ
เออ เพราะสมัยก่อนเขาเรียกพี่เต้ยพี่เต้ยเราก็เรียกพี่เต้ยพี่เต้ยตามตามตามรุ่นพี่
ครับครับ ครับ
ใครวะคนไหนไม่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 รู้จักเราเด็กบ้านนอกมาไม่ค่อยนั่นแต่รู้จักคือพี่เต้ยนี่เลิกเล่นไปแล้วไง
อืมอืม ครับ ฮะฮะ
แต่ว่าพวกพวกที่ ที่ผมรู้จักตอนนั้นก็คือนิวัฒน์สหัส
อะไรประมาณนั้นรุ่นรุ่นนั้นอยู่ฮะครับ
อะไรพวกเนี้ย รุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
โอ้กำลังคุยกันสนุกเลยนะครับพี่แต่ว่าอาจจะต้องขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับในช่วงของ
ครับ
Hall of Fame มาดูนะครับว่าพี่เชิดศักดิ์ชัยบุตรทำยังไงจนก้าวเข้าไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็โด่งดังในนามทีมชาติไทยแล้วก็ในนามสโมสรด้วยสักครู่กลับมาติดตามครับ
สโมสรเกิด วิกฤตนักฟุตบอลเตะฟุตบอลยัดกรรมการแต่ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าผู้เล่นจะไปไล่ทำร้ายกับกรรมการผู้ตัดสินอะไรพวกนี้
ทำอย่างนั้นกับผู้ตัดสิน ครับ
มันไม่ได้
ครับ Hall of Fame สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท.น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงที่สองช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่ต้องบอกว่าคุยกับพี่เชิดสนุกมากๆเลยพอก้าวเข้าไปสู่การเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติแมตช์นั้นพี่ไปแข่งรายการอะไรฮะ
แมตช์แรกเป็นการอุ่นเครื่อง
กับใครฮะ
เช็กโกสโลวาเกียเป็นแมตช์ที่ก่อนที่ เรากำลังอยู่ในระหว่างที่ จะคัดคิงครับพูดง่ายๆเขาเขาส่งพวกผมลงไปตัดตัว คือ ตอนนั้นมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างทีมชาติรุ่นที่ไปโอลิมปิกเม็กซิโก
ฮะ
กับเยาวชนรุ่นผม ลงไปเล่นกับเช็กโก ผมเล่นแมตช์นั้นแมตช์เดียวผมติดทีมชาติสิบปี
เกิดขึ้นได้ยังไงพี่
ก็ คือลงไปเล่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าแต่เขาเก่งมากอะแพ้ สี่หนึ่ง นะโอ้โหแต่ว่าสิ่งที่พวกเด็กๆที่ผมบอกจะถูกตัดตัวเนี่ยแสดงออกเนี่ยคือ
ฮะ
วิ่งสู้ฟัดอ่ะคือไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเล่นดีคือเล่นไปอย่างนั้นอ่ะ
ฮะฮะ ครับ
พอติดทีมชาติแมตช์แรกที่เล่นก็คือเจอพม่า เปิดสนามวันแรกเราชนะพม่า หนึ่งศูนย์ ผมอยากจะบอกกับเด็กๆเยาวชน ว่าถ้าคุณทำให้เขามั่นใจนะ ยังไงเขาก็เอาคุณเล่นตู่เป็นนักกีฬาเนี่ยตู่จะรู้
ครับ
ว่าถ้าโค้ชไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเนี่ยเขาจะเขาจะก้าวคุณลงไปไหมมีแมตช์หนึ่งไปเล่นที่ญี่ปุ่น
ฮะ
ผมใส่เฝือก เจ็บผมเจ็บจากคิงครับสราวุธประทีปกรณ์ชัยเป็นโค้ชไป
ฮะ
มาถามผมว่า เชิดเล่นได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ลองวอร์มดูผมถอดเฝือกวอร์ม
ฮะ
เล่นเล่นได้เล่นเลย
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าคุณสร้างความเชื่อมั่นให้กับโค้ชได้นะ
ครับ
ต่อให้คุณมีแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเอาคุณลง
อืม ย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะติดทีมชาติสิบปีพี่ลงแข่งขันซีเกมทั้งหมดตั้งแต่ยุคที่เป็นเซียฟเกมเลย
นะเซฟเกมหนึ่งแปด
ฮะ ปีนั้นเราได้แชมป์ไหม
เราได้แชมป์ซึ่งวันชิงพระบรม
ครับ
ตอนนี้คือรัชกาลที่สิบของเรา
อ่ายุคนั้นยุคนั้นครับ
นะครับ ท่านเสด็จ
ครับ
ก็เรียกว่าตอนนั้นพวกเรานี่คึกมากแบบ เราต้องเอาแชมป์อ่ะพูดง่ายๆเราต้องเอาแชมป์อ่ะ
ฮะ ฮะ แล้วก็ทำได้ด้วย
เราก็ทำได้ครับ
ครับ
แล้วก็รองแชมป์ปีสองศูนย์แล้วก็ได้ที่อันดับสาม ปีสองสองที่อินโดนีเซียแล้วก็ได้แชมป์ที่ฟิลิปปินส์ปีสองสี่อีกครั้ง
ครับ ฮะ ครับ ทีนี้พูดถึงว่าความความประทับใจในแมตช์การแข่งขันระดับระดับชาติที่พี่ลงเล่นเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่ประทับใจแมตช์ไหนมากที่สุด
ส่วนส่วนมากก็จะประทับใจเกือบทุกแมตช์นะแต่ว่าแมตช์ที่นั่นก็คือแมตช์ที่เราชนะเกาหลีเกาหลีชุดนั้นไปบอลโลกกลับมา
ฮะ ฮะ ตอนนั้นรายการอะไรฮะ
คิงครับนะเราเราชนะเกาหลี สองหนึ่ง
ครับ
ผมยิงลูกที่สอง
ว้าวนั่นเป็นความประทับใจมากที่สุดเลย
<laughs> ครับ ครับก็เป็นเพราะว่าเกาหลีชุดนั้นหลังจากชุดนั้นแล้วเกาหลีไม่เคยเอาชุดใหญ่มามามาคิงครับเลย
ครับ ใช่ครับ พี่เชิดครับชีวิตการเป็นนักกีฬาทีมชาติของพี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีนี้ ในนามสโมสรนะฮะพี่เริ่มต้นจากสโมสรไหนแล้วก็ไปยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจาก เยาวชนยุวชนราชวิถี แล้วก็ไปเริ่มจริงๆก็คือเล่นกับตำรวจ
ครับ
เยาวชนตำรวจ
ครับ
แล้วก็มาสู่ ราชประชา
ครับ
เล่นราชประชาอยู่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้ามาท่าเรือ จากมาเล่นให้ท่าเรือก็โอ้โห
นานเลยละฮะนานมากแล้วก็มาโด่งดังที่สุดตอนที่พี่อยู่ท่าเรือเนี่ย
นานมากนานมาก ครับ
และสมญานามปีกมหาภัยพี่ได้มายังไง
ปีกสมัยก่อนที่ เร็วเนี่ยคือยอตเบสของแมนเชสเตอร์
เขาก็เลยเอาพี่ไปเปรียบเทียบกับยอดเบสครับ
ใช่ก็คือ เราใช้ความเร็วกับการเลี้ยงหลบในลักษณะเดียวกัน
ฮะ ครับ
แล้วก็ไว้ผมยาวอะไรเงี้ยในลักษณะ
ฮะฮะ ฮะ
นั้น
พอพี่ประสบความสำเร็จทั้งในนามทีมชาติมาเล่นให้กับสโมสร แล้วตัดสินใจเลิกเล่นในนามทีมชาติ แมตช์สุดท้ายแมตช์อะไรยังจำได้ไหมฮะ
คิงครับ
ที่บ้านเราไหมฮะ
คิงครับคิงครับที่บ้านเราผมได้แชมป์
ครับ
พอได้แชมป์ก็ เล่นให้สโมสรสโมสรเกิดวิกฤตนักฟุตบอลเตะฟุตบอล ยัดกรรมการ
อ๋อ ครับ
แต่ผมเนี่ย มีความรู้สึกว่า ไม่ได้ผู้เล่นจะไป
ทำอย่างนั้นกับผู้ตัดสิน
ไล่ทำร้ายกับกรรมการผู้ตัดสินอะไรพวกนี้
ครับ
มันไม่ได้
ครับ
ผมก็เลย บอกให้กับสตาฟโค้ชบอก
ครับ
ให้เปลี่ยนออกเพราะไม่เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยดีไม่ดี
เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในสโมสรเนี่ยจะ
เดือดร้อนกันทั้งหมดเลยนะฮะใช่ใช่ครับ
ถูกจะเดือดร้อนกันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย พอพอพอเหตุการณ์วันนั้นมาปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยแต่งตั้งให้ผมเป็นโค้ช
อ๋อครับ
มัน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 พลิกผันอะไรไปหมดเลยแต่เพิ่นมัน โชคดี ที่ทัวร์นาเมนต์แรก ที่ทำเราได้แชมป์เอฟเอคัพเลย
ว้าวกำลังคุยกันสนุกเลยนะครับพี่เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าชีวิตการเป็นโค้ชของพี่เชิดศักดิ์ชัยบุตรสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็ชีวิตครอบครัวการงานสุขภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง
ครับ
To Beyond ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ระดับ กรรมกร
ฮะ
หรือผู้ว่า
ครับ
เขาให้เกียรติเราหมด
เพราะเราเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
ใช่เพราะความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติของเรา
ฮะฮะ To Beyond สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย โอ เอ เอส Football Academy Back to the Basic Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเกร็ดความรู้ตลอดจนเรื่องราวของชีวิตการเป็นนักฟุตบอลของพี่เชิดศักดิ์เนี่ยให้ประโยชน์กับเด็กๆและเยาวชนมากจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยชีวิตพี่ไม่ได้จบลงแค่การเป็นนักฟุตบอลอย่างเดียวมาเป็นผู้ฝึกสอนให้กับสโมสรท่าเรือ
ครับ
แล้วยังมีสโมสรอื่นๆอีกที่พี่ไปเป็นผู้ฝึกสอนรวมทั้งเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติด้วยไปยังไงฮะ
ครับ เป็นผู้สอนท่าเรือ
ครับ
จนถึงปีสามสี่
ฮะ
แล้วก็ไปเป็นโค้ชให้ราชประชา
ครับ
แล้วก็ไปเป็นโค้ชให้กรุงไทย
ฮะ
ฮะ
ทีนี้การเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติล่ะฮะ
หลังจากที่ เป็นโค้ชท่าเรือผมก็ได้แชมป์ทุกทุกแชมป์เลยถ้วยกอควีนครับ
ครับ
สมาคมก็ให้ผมเข้ามาเป็นโค้ชทีมชาติ
และคุมทีมชาติไปแมตช์การแข่งขันอะไรฮะ
ไปเล่นปีโอลิมปิกซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราชนะมาเลที่ที่สนามเมริกา
ครับ อืม
แล้วก็มาเล่นรอบสุดท้ายแต่ที่เล่นรอบสุดท้ายที่เราแพ้แพ้ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ไปซีเกมที่ จาการ์ตา
ฮะ ได้แชมป์ไหมครับ
ได้ได้ที่สาม
อ๋อ ซีเกมที่จาการ์ตาได้ที่สาม
ฮะฮะ ครับ
ครับ ทีนี้ถามว่าอย่างนี้ฮะ ถามว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนเขามีความรู้สึกว่าโตขึ้นมาเขาอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเหมือนกับชีวิตการเป็นนักฟุตบอลของพี่ ยิ่งโดยเฉพาะลีกฟุตบอลอาชีพเราแข็งแรงขนาดนี้ต้องทำยังไงฮะ
อย่างที่ผมบอกอะ จากผมที่เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะแต่พอได้มีแรงจูงใจรู้ว่าเอ้ยจะต้องทำอะไร เขาบอกว่าให้เดาะบอลร้อยหนึ่งเราก็เดาะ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 แต่ว่าการเดาะบอลเนี่ยมันเป็นการ control ลูกที่มีประสิทธิภาพที่สุด
ฮะ
มันจะทำสร้างทักษะอะไรให้เรา แต่เดี๋ยวนี้มี academy เยอะแยะ
ครับ
แต่ ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจ
ครับ ทีนี้ความสำเร็จของพี่นอกเหนือจากการเป็นผู้ฝึกสอนแล้ว เห็นบอกว่าในฐานะนักฟุตบอลอาวุโส
ครับ
พี่ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากมายเลย
ใช่ ครับผมเป็นโค้ชนักฟุตบอลอาวุโสทีมชาติไทยสิบปี
ครับ ได้แชมป์เกือบตลอดเลย
ได้แชมป์ได้แชมป์อยู่สามครั้ง
ฮะ ธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยววัดดง
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังฮะ ตอนนี้มีสามสาขาละ
ครับ ตอนที่ผมไปอยู่อเมริกาเนี่ย
ฮะ
ไอ้ความรู้สึก ว่าผมคือเชิดศักดิ์ชัยบุตรเนี่ย
ฮะ
ผมจะยก ข้าวไปเสิร์ฟคุณตู่ที่เป็นรุ่นน้อง ผมทำได้ไหม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ผมตอบว่าผมทำไม่ได้
ฮะ ฮะ
เพราะไอ้คำว่าศักดิ์ศรีแต่ณวันหนึ่งผมไปสอนฟุตบอลที่โคโลราโด คนไทยเขาเชิญผมไปกินอาหารที่ร้านเขา
ครับ
ไอ้ความที่เราเขาเชิญเราไปกินคนเต็มร้านเราจะไปนั่งโต๊ะเขาได้ไง
ฮะ ฮะ ครับ
เราก็ ลุกลุกออกไป
ฮะ
ลุกออกไปก็เก็บจานเก็บอะไรไปช่วยเขาเพราะเป็นร้านเพื่อนเนี่ย
ครับ ฮะ
ไอ้ฝรั่งที่ถาม
ฮะ
ที่ไปในร้านถาม
ครับ
เฮ้ยทำไมยูทำงานไอ้พวกนี้ได้
อ่า ครับ
ทัศนคติมันเปลี่ยนเลยทันทีเลย
ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องอายเลยเนี่ยฮะ
เออใช่ ทำไมเราจะต้องอายนี่คือธุรกิจแล้วเพื่อนผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ ฮะ ฮะ
ไปเจอว่าตรงที่เขาขายสูตร
ครับ
ผมก็เลยเอามาทำพอทำปึ๊บอ้าวมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
เนี่ยตอนนี้เราก็มีอยู่สามสาขา
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะ ตลอดชีวิตการเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ พี่เชิดศักดิ์เคยคิดไหมครับว่าพี่ได้อะไรจากการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติบ้าง
เกียรติ
ซึ่งหาซื้อไม่ได้นะ
ศักดิ์ศรี ไม่ว่าจะเป็น ระดับกรรมกร
ครับ
ที่เขารู้จักแล้วโอ้จาน
ฮะ
หรือผู้ว่า
ครับ
ที่เป็นผู้บริหารประเทศ เขาให้เกียรติเราหมด
เพราะเราเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
ใช่เพราะความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติของเรา
ฮะฮะพี่เชิดศักดิ์แต่งงานแล้วมีครอบครัวเห็นบอกว่ามีลูกชาย
ครับ
เริ่มกีฬาจากเทนนิส
เริ่มกีฬาจากฟุตบอล
อ๋อตอนเด็กๆเขาเล่นฟุตบอลก่อนนะฮะ
ตอนเด็กๆฟุตบอล สิบปีเนี่ยเขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของโค้กอ่ะ
อ๋อฮะชื่ออะไรฮะ
แชท
ชื่อจริง
แชท
ชัยบุตรเลย
แชทชัยบุตร
มีโอกาสที่จะติดทีมชาติเหมือนคุณพ่อไหมฮะ
เขาติดทีมชาติ ซิโก้ที่เล่นกับญี่ปุ่นที่ราชมังคลาเนี่ย
อ๋อติดไปแล้วเรียบร้อยด้วย
ว่าติดไปติดไปติดไปแมตช์หนึ่งแล้ว
ฮะผมกำลังจะบอกพี่เชิดว่า ผมจะติดตามดูทั้งลูกชายแล้วก็พี่เชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ก็หกสิบห้าปีแล้วแต่ว่ายังแข็งแรงดูแลสุขภาพอย่างดีและถือว่าเป็นนักพละศึกษาเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า
ครับ ครับ อ๋อ
Sport Talk The Hero
ครับ
นั่นหมายความว่าพี่เชิดเป็นฮีโร่ในดวงใจของรายการเรานะฮะ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศด้วยส่วนนี้เป็นสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปราศจากสารเคมีนี้เอาไปใช้ทั้งครอบครัวได้เลยนะฮะ
มีคนเคยซื้อมาให้
โอ้น่าใช้มากเลยครับนะครับส่วนนี้พี่เป็นคนไทยนะฮะ
<laughs> ครับ
พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจผมมอบให้พี่ทั้งหมดห้าลูกเลยนะครับเอาไปเอาไปให้เด็กๆนะครับได้ฝึกกันนะครับรูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะเป็นรูปที่พี่เชิดเล่นให้กับสโมสรท่าเรือนะครับชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบให้เอาไปประดับไว้ที่ร้านก็ได้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อครับ
นะครับมอบให้พี่นะครับเอาไปประดับไว้นะครับสุดท้ายนี้นะครับทางรายการขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ เอา ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศตลอดไป
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณเชิดศักดิ์ชัยบุตร อดีตสุดยอดนักฟุตบอลทีมชาติไทยเจ้าของฉายาปีกซ้ายมหาภัยแชมป์ซีเกมหลายสมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าเชิดศักดิ์ชัยบุตรนั้นนอกเหนือจากในสมัยที่เป็นนักกีฬารุ่งๆแล้วจะเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถหลากหลายมากปัจจุบันนี้ถึงแม้อายุจะมากแล้วแต่ก็ยังมีความสามารถในเชิงฟุตบอลอีกมากมายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์ Sports บายยูเรกา โอ เอส ฟุตบอลอะคาเดมี่ และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆ รายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และก็ติดตามชมได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ วันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ที่อินโดนีเซียฮะ
ซีเกมที่อินโดนีเซีย
ไปเคี่ยนชายคู่แชมป์โลกเขาฮะ
ฮะ อ๋อครับผม
คือคริสเตียนกับจันทา
ฮะ
เป็นวันที่เรา เล่นได้ดีมาก
top form เลยนะฮะ
ครับโยน
ถือว่าเป็นเหรียญแห่งความภาคภูมิใจ
เป็นโยนด้วยนะฮะเราเล่นโยนด้วยนะเราไม่ได้เล่นตบ
อ๋อแล้วฮะ โยนให้เขาตบเลยนะตบมาเลย
ตบเขาตบจนหมดแรง
โอ้โห
อันนี้เป็นสนุกมากครับวันนั้นเล่นแล้วสนุกมาก
ผมนึกภาพอ่า